แม่ แล้วไปแม่รถสิไปแล้ว
แล้วแล้ว
เอา มื้อนี้คือเฮ็ดได้หน่อยแท้แม่ปกติต้องเฮ็ดหลายกว่านี้เป็นเท่านึงเลยเด้
เฮ็ดส่ำนี้ล่ะลูก รถจั่งบ่เมื่อย
สิเมื่อยหยัง แค่นี้รถสบาย มื้อนี้วันพระพร้อม น่าจะขายดี เฮ็ดหน้าแบบนี้อีกแล้ว แม่บ่ต้องเป็นห่วงดอก อืมมื้อนี้ขายส่ำนี้ก็ได้ เดี๋ยวรถสิฟ้าวกลับมากินข้าวแลงนำเด้อ
รถ แม่ขอโทษหลายๆเด้อลูก
อืม ข้าสั่นโลดรับคำขอโทษเป็นอาหารฝีมือแม่เท่านั้น เฮ็ดแซ่บๆเด้อ เดี๋ยวรถสิฟ้าวกลับมา
จ้าลูก โชคดีเด้อรถ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฟ้าวขึ้นรถ เร็วเร็วเร็ว
มึงสิฟ้าวไปใส่เดี๋ยวนี้
มื้อนี้อาจารย์เซ็กซื่อกูฟ้าวเข้าเรียนเดี๋ยวกูเข้าเรียนบ่ทัน
กูคิดถูกแล้วที่กูบ่เรียนคันสั่นสภาพกูสิเป็นคือมึงนี่ล่ะ
โอ้ยมึงบ่ฮู้ดอกว่าการเข้ามหาลัยเนี่ยนี่ละรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ มามามา
ที่ไปทำไมเบ้าดุก้าวไป จอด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 มึงนี่ละเพื่อน เออ
เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวยามแลงมึงมารับมึงหม่องเก่าเด้อ
เออฮู้แล้วขอบใจหลายๆเด้อ
ไป
ไปป้าไป
เจอกันเจอกัน
พวงมาลัยปะจ้า พวงมาลัยงามๆมื้อนี้วันพระ เฮ้ย มื้อนี้ลูกค้าเสียไปไสเบิดวะ ขายตั้งแต่เช้าแล้วมันก็ขายได้สองพวงหนึ่ง
พวงมาลัยพวงละจักบาทครับ
อ๋อ พวงละสามบาทจ้า พวงมาลัยงามๆหอมๆสิเอาไปห้อยรถก็ได้สิเอาไปไหว้พระก็ดีจ้า
ถ้า อ้ายสิเหมาเบิดนี่ จักบาท บ่ต้องห่วงดอกนะ ค่าพวงมาลัยส่ำนี้อ้ายจ่ายไหว คนงามๆแบบนี้มาขายพวงมาลัยข้างทางสิได้มื้อละจักบาท มันสิพอค่าเทอมบ่ล่ะ อ้ายน่ะเป็นคนใจบุญ มักช่วยเหลือคน แค่ค่าพวงมาลัยส่ำเนี่ย อ้ายจ่ายไหวอยู่แล้ว หรือสิให้อ้ายจ่ายมากกว่านี้สิบเท่า อ้ายก็จ่ายได้ สนใจบ่
เงินหลายกว่าขายพวงมาลัยสิบเท่า
งานง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องลงทุนอิหยังเลย แค่เสียเวลานิดหน่อย ก็สิได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เกินคาดอย่างที่อีหล่าคิดไว้เลยล่ะ
คันซั้นลองเบิ่งก็ได้จ้า
รถรถ รถ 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 เฮ้ย รถ รถ
ฮะ มึงเอาอย่างเกาะ
เฮ้ย กวนตั้มกระโดนเว้าน้ำกับบ่เว้าน้ำมึงเหม่อหยังวะ
บ่มีหยัง กูแค่คิดหยังเพลินๆอ่ะ
ขายเบิดแล้วบอกพวงมาลัยน่ะ
อืม ขายเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้วก็กลับ แม่มึงอะถ่าอยู่เนี่ยกูอะอดซ่าหนีเรียนไปเลยนะเนี่ย กูย่านมึงถ่ากูโดน ไปไปขึ้นรถ มามา เกาะดีๆเด้อ
แม่
เอ้า มาแล้วบ่ลูก ขายเบิดเลยแม่นบ่
จ้า พวงมาลัยงามๆไผเห็น ไผก็อยากซื้อ
คือหลายแท้โรด เอามาแต่ไสนี่
ก็รถขายพวงมาลัยนั่นเด้แม่ มีคนใจดีเพิ่นบอกว่า แม่เฮ็ดพวงมาลัยงามเพิ่นก็เลยให้ทิป
ทิปหยังคือสิหลายปานนี้ โรดตั๋วแม่บ่นี่
อีหลี รถบ่เคยตั๋วแม่ดอก
โรด ตั้งแต่แม่ขายพวงมาลัยมายี่สิบปี มีแค่นี้ล่ะที่แม่ได้เงินหลายที่สุดในชีวิต คนใจบุญคนนั้น เพิ่นคือสิใจดีแรงเนาะลูก เอาจั่งซี้แม่สิฮ้อยพวงมาลัยใหญ่ใหญ่ ให้โรดเอาไปฝากเพิ่นเด้อลูก โรดบ่ต้องเอาเงินเพิ่นเด้อ แม่อยากตอบแทนเพิ่น
ได้จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นรถสิเอาไปให้เพิ่นเองเด้อ
โอ๊ย คันซั้นแม่ฟ้าวไปเฮ็ดดีกว่า
แม่แม่แม่ มื้อนี้พักษา แม่บ่ต้องเฮ็ดดอก มื้ออื่นเราก็ยังมีเวลา
รถ ออกมาว่านำกูนะ มึงบอกกูมา มึงเอาเงินมาแต่ใส่
เรื่องของกูมึงไม่ต้องอยากหูดอก
แต่เบิ่งสีหน้ามึงก็ฮู้แล้วว่าเงินที่มึงได้มา ได้มาแบบที่มึงบ่เต็มใจ แต่คันมึงบ่บอกกู กูก็ไปถามแม่มึง
มึงก็สิบ่อยากให้อาการแม่กูทรุดลงดอกแม่นบ่ มึงก็ฮู้ว่าบ้านกูจนแม่กูก็ป่วย เรื่องอย่างที่มึงปล่อยผ่านได้มึงก็ปล่อยผ่านแน่เดี๋ยวกูจัดการเอง
ก็กูเป็นห่วงมึงบ่วะ ถ้ามึงหาเงินมาแบบที่มึงหามาได้ มึงคือบ่เอาเงินไปส่งเจ้าของเรียนวะ กูเลยเสียดายอนาคตมึงอีหลี
มึงไม่ต้องมาเสียดายแทนกูดอก มหาลัยมันบ่เป็นคำตอบของทุกคนป่าวะ กูพอใจแบบนี้ กูพอใจที่สิขายพวงมาลัยที่แม่กูเฮ็ด อีหยังที่เฮ็ดแล้วได้เงิน กูก็สิเฮ็ด กูไม่อยากเรียน มึงเข้าใจป่าวว่ากูไม่อยากเรียน
กูก็เป็นห่วงมึงบ่วะ แม่ยิงตัวน้อยๆ ต้องถือพวงมาลัยขาย่างขายตากแดด ได้ถือรถตามตายมื้อใด
กูเลือกได้ติ ชีวิตกูเลือกมาได้ปานนั่น หวังว่ามึงสิเข้าใจกูเด้อ
แล้วเงินที่มึงหามาได้ มึงมีความสุขที่ได้ใช้มันติกูบ่ฮู้ดอกนะ มึงไปเฮ็ดอีท่าใดมา แต่ถ้าแม่มึงฮู้อะ แม่มึงมีความสุขอยู่บ่
เงินมันพอสำคัญ แต่มันก็จำเป็นป่าวะ
มึงกล้าสัญญากับกูบ่ ว่ามึงอีบ่ไปเฮ็ดอีก เรื่องไหนที่มันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันแล้วไป ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตของมึงก็แล้วกัน โอเคบ่
อืม ขอบใจมึงเด้อ ที่มึงพยายามเข้าใจกู
แต่ถ้ากูฮู้ว่า ว่ามึงกลับไปเฮ็ดอีก กูบ่ไปส่งมึงตลอดชีวิต สัญญากับกูบ่
เออ มึงบ่มีเรียนบ่มื้อนี่
เฮ้ย ในห้องเรียนน่ะเป็นแค่ทฤษฎี นี่ละออกมาใช้ชีวิตจริง มือเนี่ย กูยอมให้มึงเป็นอาจารย์กูเลยมือหนึ่ง
แล้ว มึงสิใส่ชุดนี่เนี่ยนะ ไปขายพวงมาลัย
เฮ้ยมึงอย่ามาบูลลี่เด้อนี่ละกลยุทธ์วิธีการขาย marketing มึงนี่แม่งบ่ทันสมัยเลยวะ
อ่ะ นี่ accessory มึง พร้อมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปเบิ่งมานี่กูก็อยากอายคนเด้นี่
โอ้ย มึงก็ถือซะว่ามาสร้างสีสันให้คนบนท้องถนนกันแล้วกัน ปะ
โลด กูเป็นห่วงมึงอีหลีเด้อวะ
เออ กูฮู้แล้ว กูก็สัญญากับมึงแล้วเด้ว่าสิบ่เฮ็ดให้แม่กับมึงผิดหวังเด็ดขาด
พวงมาลัยครับพวงมาลัยสาวบาทเลยครับอ้ายพี่คนงามครับพวงมาลัยครับสาวบาท ยืนยังอยู่นั่นมาซะแม่มาขายซอยกันนี่ได้เบิดไว้ไว้
พวงมาลัยปะจ้า พวงมาลัยงามๆจ้า
พวงมาลัยครับ
พวงละสามบาทนะคะ